รายงานผลการดำเนินงานปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 บทบาทหน้าที่ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีอำนาจหน้าที่ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่อง การแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พุทธศักราช 2560 ซึ่งประกาศในพระราชกิจจานุเบกษา ลงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2560 ภายใต้การบริหารงานของนายดำเนินเพียรค้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 กำกับดูแลโดย นายธินกรชาทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 บุคลากรภายในกลุ่มมีจำนวน 1 คน ประกอบด้วย นางพัชรีเพชรไกล ตำแหน่ง นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ รักษาการผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล ผลการดำเนินงาน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 1. การส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล ได้ดำเนินการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ที่ส่งเสริมเทคโนโลยีไปบูรณาการใช้ในทุกๆงาน ส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และโรงเรียนในสังกัดนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ยกระดับในคุณภาพชีวิต เพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียน โดยการจัดการเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ DLTV กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล ได้ร่วมกับกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ได้ดำเนินโครงการการอบรมเชิงปฏิบัติการ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียม และการซ่อมบำรุงอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียมของโรงเรียนขนาดเล็ก ในโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ของโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนในโครงการ DLTV ให้จัดการเรียนรู้และใช้อุปกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้เบื้องต้นในการซ่อมบำรุงรักษา โดยในการอบรมครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากร จากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 5 นครราชสีมา ได้แก่ นายสำรวยศรีสืบมา ครูฝึกฝีมือแรงงานช.3 ด้านบุคลากร ได้รับความร่วมมือจากเครือข่าย DLICT ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 กลุ่มเป้าหมายเป็นคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนขนาดเล็ก 85 โรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 จำนวน 85 คน และได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 59,900 บาท โดยมีผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของโครงการ ปัญหาอุปสรรค ดำเนินการจัดเตรียมและสนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในการพัฒนาระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ข้อเสนอแนะ นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล 2. งานปรับปรุงและพัฒนาเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ที่ www.korat4.go.th และกลุ่มภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 จำนวน 9 กลุ่ม 1 หน่วย โดยได้ดำเนินการประชุมเชิงปฏิบัติการ ปรับปรุงและพัฒนาเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เมื่อวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมเสมาคอนเฟอเรนซ์ อาคารรวมใจพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 โดยมีนายวัชระ นรินทร์นอก รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 และกลุ่มภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 9 กลุ่ม 1 หน่วย มีเว็บไซต์เป็นปัจจุบัน ทันสมัย ตอบสนองต่อการทำงานที่รวดเร็ว เป็นพื้นที่ทางดิจิทัลที่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด สามารถใช้งานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. เพื่อให้เจ้าหน้าที่ธุรการ หรือผู้รับผิดชอบดูแลเว็บไซต์ของทุกกลุ่ม หน่วย มีทักษะเทคโนโลยีดิจิทัล สามารถรับส่งหนังสือราชการ เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงาน หรือกิจกรรมตามภารกิจของกลุ่ม ผ่านทางช่องทางเว็บไซต์ 3. เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และประชาสัมพันธ์ ขั้นตอนการดำเนินงานต่อสาธารณะอย่างถูกต้อง ชัดเจน ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน รวมทั้งเป็นการอำนวยการแก่ประชาชน ให้สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และสามารถตรวจสอบการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามนโยบายที่ประกาศไว้ โดยมีเป้าหมายเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการ หรือผู้รับผิดชอบดูแลเว็บไซต์ของทุกกลุ่ม หน่วย เข้าร่วมประชุม โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากร จากทีมงานคุณภาพ เครือข่าย DLICT ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 เป็นผู้ให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมประชุม ผลการดำเนินงานได้สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 3. การพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหารและการจัดการศึกษา ครั้งที่ 1 ดำเนินการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพการจัดการศึกษา ด้วยเทคโนโลยี ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล DMC ระบบสารสนเทศเพื่อบริหารการศึกษา EMIS และระบบ BOBEC ข้อมูลสิ่งก่อสร้าง ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านระบบโปรแกรม Zoom Meeting เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2564 ครั้งที่ 2 ดำเนินการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาบุคลากร ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านระบบโปรแกรม Zoom Meeting ด้านข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 Data Management Center DMC เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 9 มิถุนายน 2565 โดยถ่ายทอดสดจากห้องเสมาคอนเฟอเรนซ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ทั้งสองครั้ง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ได้ข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการจัดสรรงบประมาณ วางแผนบริหารจัดการการศึกษา และการติดตามประเมินผล 2. เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบข้อมูลระดับสถานศึกษา มีความรู้ ความสามารถ การใช้งานระบบ เพื่อให้สถานศึกษามีข้อมูลในการบริหารจัดการที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน กลุ่มเป้าหมายคือ ผู้รับผิดชอบงานข้อมูลสารสนเทศระดับโรงเรียนจำนวน 180 โรงเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล และทีมงานคุณภาพ เครือข่าย DLICT เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ การจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่มีอยู่จริงในโรงเรียนด้วยระบบ DMC เป็นตัวชี้วัดที่ต้องรายงานผลการประเมินตัวชี้วัดตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ตัวชี้วัดที่ 3 ระดับความสำเร็จของการดำเนินการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่มีอยู่จริงในโรงเรียนด้วยระบบ DMC ผลการดำเนินงานได้สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ ปัญหาอุปสรรค บุคลากรที่รับผิดชอบงานข้อมูลสารสนเทศระดับสถานศึกษา มีการเปลี่ยนแปลงบ่อย และรูปแบบการรายงานผ่านโปรแกรมมีการปรับปรุงข้อมูลและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ข้อเสนอแนะ จัดตั้งกลุ่ม LINE Facebook เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รับฟังปัญหา และช่วยกันแก้ไข งานตามภารกิจของกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล มีดังนี้ 1. การจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล DMC ข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษา EMIS และข้อมูลสิ่งก่อสร้าง BOBEC โดยเข้าประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากร ด้านระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารปีการศึกษา 2565 เมื่อวันที่ 24 ถึง 25 พฤษภาคม 2565 ณ โรงแรมริเวอร์ไซด์ บางพลัด กรุงเทพมหานคร จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาบุคลากร ด้านข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล DMC เช่น ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ปีการศึกษา 2565 ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting โดยถ่ายทอดสดจากห้องประชุมเสมาคอนเฟอเรนซ์ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2565 โดยมีนายดำเนิน เพียรค้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 4 เป็นประธาน นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 6 เชิญกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล ไปเป็นวิทยากรให้ความรู้ เรื่องการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากร ด้านระบบสารสนเทศเพื่อการบริหาร เมื่อวันอังคารที่ 7 มิถุนายน 2565 ให้กับครูที่รับผิดชอบข้อมูลสารสนเทศระดับสถานศึกษา จำนวน 180 โรงเรียน โดยมีนายแสน กังประโคน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 6 เป็นประธานเปิด 2. พัฒนาระบบ Big Data โคราชโฟ เพื่อการเชื่อมโยงสารสนเทศด้านต่างๆ เพื่อการบริหารการจัดการศึกษา ให้สอดคล้องกับระบบข้อมูลสารสนเทศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. พัฒนาระบบสนับสนุนการบริหาร และการจัดการในรูปแบบของการให้บริการเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์ ในรูปแบบต่างๆ เช่น ระบบสลิปเงินเดือนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ระบบสลิปเงินเดือนข้าราชการบำนาญ ระบบสนับสนุนการบริหารการจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา AMSS e-Office 4. สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงได้นำระบบ QR Code ระบบลงเวลาปฏิบัติราชการ Work from Home และระบบบันทึกข้อความ ในระบบสนับสนุนการบริหารการจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา AMSS e-Office 5. ดำเนินการจัดวางระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อให้บุคลากรทุกคนสามารถใช้งานเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุมในทุกพื้นที่ 6. ดำเนินการป้องกันการถูกโจมตีทางไซเบอร์ และการป้องกันการสูญหายของข้อมูล ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 4 จะต้องมีการรายงานในระบบ KRS การรายงานผลตัวชี้วัดตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 4 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ตัวชี้วัดที่ 8 ความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ ได้ดำเนินการจัดการอบรมความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์พื้นฐาน ให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรระดับสถานศึกษาในสังกัด ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านระบบโปรแกรม Zoom เมื่อวันเสาร์ที่ 17 กันยายน 2565 โดยมุ่งเน้นให้ผู้เข้าอบรมได้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พร้อมทั้งมีความรู้และความเข้าใจในภัยคุกคามไซเบอร์รูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะที่กำลังเป็นประเด็นสำคัญในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้เบื้องต้นในวิธีการป้องกันภัยคุกคามไซเบอร์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างถูกต้องและทันท่วงที รวมทั้งมีความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยง และการประเมินความเสี่ยง ระบบสารสนเทศให้มีความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้มีความตระหนักรู้ในความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ 2. เพื่อให้สามารถใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ได้อย่างปลอดภัย และแก้ปัญหาเบื้องต้นได้เมื่อต้องพบกับภัยคุกคาม 3. เพื่อให้การประเมินความเสี่ยงด้านไซเบอร์ โดยมีแนวทางการดำเนินงานที่ถูกต้องเหมาะสม กลุ่มเป้าหมาย เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรระดับสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ผลการดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ 7. จัดให้มีการเช่าใช้พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลจากภาคเอกชน แทนการจัดเก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ของเขตพื้นที่การศึกษา นอกจากนี้ยังจัดให้มีการ backup ข้อมูลเพื่อป้องกันการสูญหาย 8. การแจ้งการจัดสรรค่าเช่าใช้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 9. การสำรวจอุปกรณ์การเรียนทางไกล หรือรูปแบบออนไลน์ ของนักเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รายงานในรูปแบบออนไลน์ ได้จัดทำคู่มือการดำเนินการในระบบรายงาน และดาวน์โหลดแบบสำรวจให้กับโรงเรียนทุกโรงเรียน เพื่อจะได้ดำเนินการไปแนวทางเดียวกัน 10. ดำเนินการการออกอากาศรายการ One News at Korat 4 รวดเร็ว รอบด้าน งานครู รู้ถึงนักเรียนและประชาชน One News at Korat 4 เป็นรายการที่นำเสนอ นโยบาย แนวทาง และผลการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด ในรูปแบบของการประชุมทางไกล เพื่อส่งตรงข้อมูลถึงครู นักเรียน และประชาชน ซึ่งสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่า ข่าวโคราชโฟร์ โดยบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ทีมงานคุณภาพเครือข่าย DL ICT ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผลัดเปลี่ยนกันดำเนินการออกอากาศ และได้มีการประชุมให้กับเครือข่าย DLICT โดยมีนายธินกรชาทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นประธานการประชุมเพื่อพัฒนาการดำเนินรายการ One News at Korat 4 ให้มีประสิทธิภาพ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2564 ณ ห้องประชุมเสมาคอนเฟอเรนซ์ 11 ดำเนินการเปิดระบบการประชุมทางไกล รับสัญญาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านระบบโปรแกรม Zoom Meeting รายการพุธเช้าข่าวสพฐ ณ ห้องประชุมเสมาคอนเฟอเรนซ์ เพื่อให้บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมรับชม รับฟัง รายการพุธเช้าข่าวสพฐ เพื่อรับฟังข้อราชการในการดำเนินงานบริหาร และการจัดการศึกษานำสู่การปฏิบัติ 12 งานบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการให้บริการสนับสนุนภารกิจของกลุ่มต่างๆ ในการจัดการประชุมทางไกล ทั้งการประชุมทางไกลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมทางไกลระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กับสถานศึกษาในสังกัด หรือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากับหน่วยงานภายนอก ผ่านระบบ Google Meet และระบบ Zoom Meeting 13 จัดทำเว็บเพจ Facebook และ 14 ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรภายในกลุ่ม ดังนี้ วันที่ 8 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2565 อบรมพัฒนาตามโครงการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลของข้าราชการครูและบุคลากรของกระทรวงศึกษาธิการ หลักสูตรคิด สร้างอินโฟกราฟิกให้โดนใจด้วย Canva สำหรับบุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ รุ่นที่ 1 จังหวัดนครปฐม วันที่ 18 ถึง 19 กรกฎาคม 2565 เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการใช้เครื่องมือสร้างรายงาน และการนำเสนอข้อมูลสารสนเทศ Data Visualization ในรูปแบบออนไลน์ รุ่นที่ 4 แผนการดำเนินงานที่จะต้องดำเนินการต่อในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 มีดังนี้ 1. เตรียมดำเนินการเพื่อให้มีการติดตั้งใช้ระบบหรืออุปกรณ์ Network Firewall เพื่อป้องกันการโจมตีจากเครือข่ายภายนอก 2. ติดตั้งใช้งานโปรแกรม Antivirus Anti-Malware แบบรวมศูนย์ 3. ติดตั้งใช้งานระบบ Endpoint Security ให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ลูกข่าย 4. ระบบจัดเก็บบล็อกให้สอดคล้องกับกฎหมายและพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ 5. เพิ่มอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 1 กิกะบิต per second ต่อ 500 เมกะบิต per second 6. ติดตั้งระบบ Wi-Fi ณ ห้องประชุมเขาใหญ่ และ 7 จัดหาหรือการให้ได้มาซึ่งอุปกรณ์สำหรับการประชุมทางไกลให้เพียงพอต่อการใช้งานปัจจุบัน และทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานของกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อให้เกิดความมั่นคง เข้มแข็ง นำพาเทคโนโลยีสู่การพัฒนาการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21